สวัสดีครับทุกคน วันนี้ work from home วันที่ห้า กำลังเอาผ้ามาซักนะฮะ เดี๋ยวไปซักผ้าก่อน เรียบร้อย ต่อไปก็รอเอาข้าวที่สั่งนะ น่าจะใกล้มาถึงแล้ว ไปกินข้าวกันทุกคน
ทุกวันเราก็จะมีของมาส่งเหมือนเดิม นี่จ้า จากคุณเป้ยเสถียร ก็คือพ่อของคุณพิชานี ซึ่งเป็นเพื่อนฉันเองตัวนี้คนนี้ คุณเป้ยเสถียรได้ส่ง ทาราทายออกไหมครับ จันทบุรี อะไรครับ จันทบุรี อะไรครับ จันทบุรี
สวัสดีชาว Vlog from Home ทุกคนนะฮะ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไร ก็มานั่งเฉยๆว่า อืม ทำอะไรดี คิดไม่ออก เดี๋ยวถ้าจะคิดอะไรออก เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู จะกินข้าวโชว์ก็เดี๋ยวหาว่ากินเยอะอีก <laughs> เพราะว่า <laughs> วันนี้แบบเห็นโปรโมชั่นมันน่าสนใจอะเนาะ ข้าวหนึ่งกล่อง สปาเกตตี้หนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> กินข้าวก่อนนะทุกคน ไปดูคนอื่นก่อนไป ไป
พี่หนึ่ง หนูมาเล่นด้วยแล้วแต่ว่าไม่มีอะไรจะถ่ายเลยแล้วก็วันนี้ต้องรีบทำงานนะคะทำจีบหนูหน่อยให้พี่แพรวส่งตอนเย็นนะคะไว้ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมาถ่ายเพิ่มแล้วกันนะตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าตอนนี้ฟังเพลงของน้องๆ โฟร์อีฟ อยู่นะคะอย่าลืม ไปฟังเพลงของ โฟร์อีฟ กันเยอะๆนะคะ <laughs> พี่หนึ่งเดี๋ยวต่อจากนี้น้องจะทำงานนะแล้วก็เดี๋ยวน้องจะถ่าย timelapse พี่หนึ่งใส่ timelapse ให้ด้วยนะ <laughs> ไปแล้ว
อะไรนะ
ทุกคนก้อยมันเขินก้อยมันไม่กล้าเปิด vlog เลยมันเลยให้เรามายืนข้างๆเอาเร็วก้อยเปิด vlog เลย
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาท
ทำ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 เนี่ยตัดตรงเนี้ยตัดเลย
ำ วันนี้เราจะมาทำบราวนี่กันนะ
เย
แต่ว่าจริงๆเมื่อวานก็ทำแล้วแต่ว่ากินไม่ได้
้ ใช
วันนี้ก็จะมาดูว่ากินได้ไหมนะทุกคน
่ มาดูกันนะคะ
ไปกันเลย
กินได้ไหม
เป็นพี่ไอไง
อ๋อ
กินเลย เห็นแอมด้วยอ่ะ เริ่มแล้วนะ
อืม
กลิ่นเริ่มมาละ
กินหอมเหรอ
กลิ่นเหม็น
ถ้าบอกกินห้องน้ำไม่ได้เลยเอาใหม่ปะ เอาละพูดพูดนะ
กลิ่นเริ่มมาละ
เอ้ยกินขนมเหรอ
กลิ่นห้องน้ำ
แพมแพม
วันนี้เราว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จน่าจะสูงอยู่นะ
เหรอ เดี๋ยวเราจะเป็นเชฟป้อมให้เอง
โอเคแอม
ฮะ
หน้าตาดี
ขอบคุณนะโอ้ยอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน
เอาหมายถึงเรา ไม่ถามหรอว่าหมายถึง
พัสดุ ทุเรียน ทุเรียน ดู เฮ้ยมันอาจจะดูลูกเล็กเว้ยแต่มันคือหลงลับแลครับ นี่ลูกเล็กๆอย่างนี้นะ จริงๆแล้วมันมีหลายชื่อนะ มันจะเรียกว่าหลงลับแลหรือหลินลับแลก็ได้ อ่านสคริปต์แป๊บ ถูกเรียกว่าทุเรียนเทวดา เอ้ย ทุเรียนเทวดาเลี้ยง อะไรวะ คือส่วนใหญ่อะพื้นที่ของอำเภอที่จะปลูกไอ้เนี่ยได้ จะเป็นพื้นที่แบบว่าอำเภอที่แบบลับแลเหมือนแดนลับแลเอออยู่บนเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาเรียกอะไรอะมันจะโตเองตามธรรมชาติเว้ย อยู่บนที่ราบภูเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องขึ้นไปเก็บไปตัดมันมา ก็คือหากินยาก แต่เดี๋ยวนี้น่าจะปลูกได้แล้วมั้ง ก็นี่ก็สวนทุเรียนของเพื่อนเรา แต่เพื่อนเรามาอยู่จันทบุรีอะสรุปแล้วคือที่พูดมาไม่มีข้อมูลนะ มีข้อมูลว่ามันมันไอในอดีตมันอาจจะโตเองอะไรเงี้ย เออ ก็เท่านี้แหละ เดี๋ยวเราไปผ่ากัน แต่จะไม่ถ่ายให้ดูหรอก เพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นความกระจอก ปอกทุเรียน สูตรแกะทุเรียนง่ายๆ เข้าใจได้ภายใน สามสิบ นาทีวงใน เฮ้ยทุกคนมันง่ายขนาดนั้นเลยอะตัดตูดก่อนแล้วก็เห็นรอยก็ฉีกไป ลองดิ เย็ดโดเราจะเห็นภูมันจริงๆด้วยดู โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยให้เรากรีดตามภู เออ เฮ้ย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  มันเข้าเลยเว้ย มันเหมือนมันแบบเป็นจุดที่มันอ่อนแอ เออเนี่ยดูดิ ดูดิ แล้วเขาบอกว่ามีดยิ่งคมยิ่งกรีดง่าย อันแน่อย่าพยายามอย่ากดมีดให้เข้าลึกไปถึงในทุเรียน อ้าว ใช้สองมือจับแหวกเลย ใช้สองมือจับแหวก อย่างง่ายดายด้วยนะ มา เออ เอาอะไรมาง่ายก่อน เดี๋ยว ทุกคนสิ่งที่จะทำต่อไปนี้มันจะไม่ค่อยถูกหลักแหละ เพราะฉันจะใช้มีดผ่ามาลงไปเลยแป๊บหนึ่งนะ เอาจริงๆนะ เหมือนมันยังไม่สุกเลยว่ะ เดี๋ยวถามเพื่อนก่อน
หนึ่ง กูเคลียร์ห้องให้มึงแล้วนะ นี่ห้องเปล่า พี่ทิ้งไม้แขวนเสื้อไว้ให้นะ นี่นะ แล้วก็เอ๊ะอะไรพี่เคลียร์ให้หมดแล้ว แล้วก็แล้วก็ผ้าปูอันนึง เราเตอร์ทิ้งไว้ให้อันนึง ซึ่งมันเป็นของของไอ้ไกด์ไม่ใช่ของพี่หรอก แล้วก็อันนี้พี่ฝากดูแลต่อนะ นี่นะ เดี๋ยวพี่พร้อมไหมเดี๋ยวพี่จะมาเอากลับไป ห้องน้ำสตาร์บัคถุงขยะ แล้วก็อันนี้พี่ฝากนะ นี่นะ นี่ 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 มันเป็นกล่องคอมฝากเขาด้วย โอเค
All the sources that peaceful, the origin of three saints and bored married couple, were the only moments in the family lives seemed to be remotely normal. But the Conversations. Until after several after even according to striptease, I started
นี่ครับทุกคนฮะ ก็คือไม่ได้ถามเพื่อนหรอกเมื่อกี้คัดกล้องไปแล้วก็นั่งแกะๆดูก็คือพบว่าจริงๆมันสุกแล้ว แต่คือมัน มันคือความสุกในระดับที่นุ่มกรอบอ่ะ อืม มันแล้วแต่คนชอบนะ เย็ดจ้อทุกคนครับ และในที่สุดครับ ทุเรียนที่ผมปอกมา ก็หน้าตาสวยงามเหมือนในท้องตลาด นี่ครับ ทุกคน โอ้โหดีใจ เป็นเกียรติประวัติแก่วงการ์ตูนมากนะครับแฮ่ตระกูล เหงาเหงาเลย ไม่มีใครเลยพูดคนเดียวด้วย พูดคนเดียวไม่เท่าไหร่เสียงเข้าเปล่าไม่รู้
ทุกคนเมื่อกี้ซีโทรมานะฮะ ฮัลโหล มีอะไร
มึง
ว่า
จริงๆก็ไม่มีอะคือถามว่าวันนี้มึงทำอะไรวะ มึงมีงานตัดปะวะ
วันนี้เหรอ ถ้างานตัดกูศูนย์เลยตอนนั้น
เออ เหมือนกูเลยอ่ะ กูก็เลยงงว่าทำอะไรทำอะไรวะ
มัน มันว่างแบบเคว้งจนกูแบบไอ้กูรู้สึกผิดนะเนี่ย
เมื่อกี้กูไปนอนหลับมาตื่น
ไอ้กูดู กูดูอะไรวะ ไอ้คนหล่อลวงอยู่
ไอ้ละคน
วันนี้คอนเทนต์กูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
วันนี้กูปอกทุเรียน
เฮ้ยทุเรียนเหรอ ไอ้เย็นนี้กูจะไปซื้อพอดีเลย
เออ กูปอกทุเรียนทุเรียนมาส่ง
เออเออเออ
เออเออเออค่อยคิดจะทำอะไรต่อ แค่นี้แหละ
เออ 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 ใบ
Rice.
<laughs> นานๆจะว่าอย่างนี้ทีนะฮะ edit รู้สึกแบบแปลกๆเหมือนกัน รู้สึกแบบนี่กูทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เพราะว่าปกติก็คือจบตัวนี้เสร็จปุ๊บ หมายถึงว่าจบแคมปลินเสร็จก็ต้องไปต่อ อี พี ที่สอง อี พี ที่สาม อะไรอย่างนี้ต่อเลย แล้วก็หรือ หรือถ้าแบบไม่มีถ่ายแคมปลินมันก็ยังมีฟุตแบบจีบหน่อยหรือ vlog อะไรเงี้ยมาต่อเลย หรือคอนเทนเดอร์อะไรเงี้ย แต่ซึ่งตอนนี้คือไม่มีนะฮะ ในสต็อกคลังสต็อกฟุตที่เหลืออยู่ก็ทุกคนก็เคลียร์ของตัวเองหมดแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็คือว่างนะฮะ <sighs> ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่ก็แต่ก็ดี <laughs> ดูหนังทั้งวันเลยวันนี้ <laughs>
นี่นะคะตัวอย่างการทำซับนะคะก็คืออย่างตรงนี้ใช่ไหมเขาพูดถึงนี่เป็นจีบหน่อยนะก็คือเขาพูดถึงเรื่องสเปคว่าแบบถ้าทำงานใกล้ๆ field เดียวกันก็ดีอะไรอย่างนี้ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะใส่ทับศัพท์หรือว่าใส่ภาษาอังกฤษดีอย่าง field ตรงนี้มันแปลว่าด้านเนาะแบบว่าทำงานด้านใกล้ๆกันก็ดีแบบว่าในสายงานเดียวกันคล้ายๆกันอะไรอย่างนี้ถ้าใส่ field ทับศัพท์เดี๋ยวกลัวคนจะเข้าใจผิดว่าแบบเป็นคำว่า feel แทนแบบ F E L L อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันต้องใช้คำนี้อะเนาะเลยคิดว่าคงต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษไปน่าจะดีกว่าเป็นรายละเอียดในการทำซับต่างๆนานาถ้าเจอคำไหนผิดก็อย่าว่ากันเลยนะคะ
นำโชคนำโชคมา โชคมา โชคมา โชค โชค หนูอ้วน Work from home ครับ โชคมาโดดโดดโดด เฮ้ยไปไหนโชคมานี่ มาแล้ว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 ไม่เอาไปไหน โชคมาโดดโดดมา โชคโดดมา อืมไม่สน หนี
และนั่น นั่นก็คือแมวที่หื่นทำงานไปแมวก็ร้องไปอ่ะ อยากมีแฟน เออทำไงดีช่วยยังไงดีอะลูกน้ำโมจิโอ๊ย ลิปติดหัวจุกหัวแมวแล้วลิปติดหัวแมวค่ะโอ้ หื่นแหละเอาเอา เอาเอาโมจิ น้องกำลังติดสัตว์นะคะไม่ได้เป็นอะไร อืมโมจิ อืม โอ้ยเดี๋ยวแม่หาแฟนให้นะ โอ้ยโชว์ตูดด้วย
ทำไม work from home เราต้องมาเจออะไรแบบนี้อะไรวะเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้างคะกับเหตุการณ์นี้
เฮ้ยสอนสามบอก ไม่ได้นะ ช้าก่อนอานนท์ อะไรวะเนี่ย
มาทำงานมาทำงานแล้วดูมานั่งทำอะไร
ทำอะไรอะ ทำงานอยู่
ชาวเน็ตเป็นพยาน ชาวเน็ตเป็นพยานดูดิหลับต่อหน้ากล้องอ่ะกล้าแค่ไหนอ่ะ
อืม
คือมีสิทธิพิเศษอะไรหรือเปล่า
อืม
ขอนอนเดียวเอง
อยากเดินไปช้อนหน้ามั้งเหรอ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแกงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวช
เป็นไร เดินมาจีบมาเดินมาจีบ เดินมาจีบ แรดจริงๆแรดมาก มึงอะแรดไอ้
เสร็จแล้วนะน้องหนึ่งนะ
เราจะเอาเข้าไมโครเวฟแล้วแต่นี่มันเป็นฟอยล์แต่เขาบอกว่าสามารถเข้าไมโครเวฟได้เพียงหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งครั้งวางภาชนะตรงกลางห้ามสัมผัสกับผนังไมโครเวฟเปิดฝาเฮ้ยไมโครเวฟฮะเอาใหม่ดิห้ามสัมผัสกับผนังไมโครเวฟเปิดฝาออก และห้ามนำฝาทุกชนิดเข้าไมโครเวฟ
ดูเขาเว้นวรรคคำดิ
ไมโครเวฟเนี่ยห้ามสัมผัสกับผนังไมโครเวฟเปิด
ฝาออก
เราจะเอาเข้าแล้วนะหนึ่งนะ นี่ มาค่ะ
เมื่อเรากินเบเกอรี่นะคะ เราก็ต้อง มีคาเฟ่บรรยากาศคาเฟ่ต่างๆ มาเชียร์ก่อนชน ตื่นเต้นว่ะ
เป็นเหมือนกัน
เอาดี อุ้ย
ดีเป็นไง
texture texture แรก texture แรกที่เจอเลย ถือว่าเป็น unique เลยยังไม่เคยเจอที่ไหน อันนี้เราไม่ได้แกล้งค่ะทุกคนอ่าลงได้แล้วเออ อันนี้คือ
มันเป็นแบบลาวา
ก็คือคือคำแรกก็คือต้องเรียกรถพยาบาล
อย่ากินเยอะดิกิน
เอาเหรอ เอาเลยเยอะเลย
ไม่ดี ชิมเองเดี๋ยวเพิ่งพูด แย่แน่ๆแย่แล้วแย่แล้ว
มัน
มันไม่ work อะ
มันมันขาดขาดอย่างหนึ่ง
อร่อย
มันหวานนะความหวานนะ
มันไม่มีความหวานเนาะ
ใช่มันไม่มีความหวานเลย
ใส่เนยเยอะไปอ่ะ
แล้วก็มีกลิ่นไหม้มาแต่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรอ่ะแล้วก็ แห้งซึ่งอันนี้เนี่ยมันต้องใช้การฝึกฝน ใช่ เดี๋ยวเราซื้อเราซื้อเครื่องตี เราลอง advance ไปแล้ว หรือว่าแช่เย็นไม่ไม่
ราดนมข้น
ราดนมข้น
จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ
ก็กินข้าวเย็นกันนะทุกคน วันนี้มีของกินเยอะเลย นี่ให้ดู มีปลาเผา มียำ มีปลาหมึกย่าง และไฮไลท์ของเราวันนี้นะฮะ ชาดา ทุเรียนนั่นเอง เอาเอาเอา ก็มาถึงสิ่งที่รอคอยนะฮะ นั่นก็คือ <laughs> ทุเรียน นี่จะเป็นทุเรียนเม็ดแรกที่เรากินในในช่วงนี้นะฮะ อืม หอม อืม อืม หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อืม อร่อยมากฮะ ก็บอกเลยว่านี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบทุเรียนนะฮะ เพราะว่ามัน เป็นผลไม้ที่อร่อยมาก อืม <laughs> เม็ดที่สองนะทุกคน แต่ว่าเราจะกินแค่สองเม็ดพอแล้วนะ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันเป็นมันเป็นอาหารที่ เอ้ย มันเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงมากเลย กินเยอะไปก็เดี๋ยวอ้วน อืมอร่อย พอละ
ก็เรื่องมันมีอยู่อย่างนี้ครับแป๊บหนึ่งนะเปิดม่านก่อนเจอแสงแดดสักหน่อย โอเค คือเรื่องมันมีอยู่อย่างนี้ครับ เรารู้สึกว่า สองสามวันที่ผ่านมา อุปกรณ์เราอะในการทำ work from home อะคืออุปกรณ์มันก็มีเกือบครบนะแต่แบบ ไม่ไม่ขี้เกียจใช้อะ ก็ใช้แต่แบบเซตง่ายๆใช่ไหมก็เดี๋ยว insert รูปให้ดูก็คือเซตเนี้ย ก็คือเป็นแบบ เอออุปกรณ์แบบ vlog พกพาแหละก็เลยรู้สึกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วแล้วก็แบบไม่มีคอนเทนต์เลยด้วยวันเนี้ยเรามาเซตอุปกรณ์แบบยูทูบเบอร์กันที่มันแบบนั่งเก้าอี้แล้วก็แบบจัดทรงจัดแสงไม่รู้ว่าทำได้แค่ไหนอุปกรณ์ก็ไม่ได้ชาร์จด้วย ไปดูกันว่าทำได้แค่ไหน ไป โอเค test ก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันยูทูบเบอร์ยังวะไหนลองหาดูสิการจัดแสงแบบยูทูบเบอร์ การจัดแสง โหไฟเขาดวงใหญ่เวอร์อ๋อเขาไปเอาหาหาอะไรมา reflect แสงด้วยอะจริงจังว่ะ background light คือเราต้อง fill แสงหลังเฮ้ย fill แสงหลังก็เท่ดีแต่ว่าฉากหลังเราไกลเหลือเกินนะพ่อแล้วแล้วแล้วเราใช้นี้ fill แสงหลังดีกว่า ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะแม่งเล็กนิดเดียวเองหรือว่าปิดไฟนี้วะ ไม่มืดไปใช่ป่าวะ มืดไปป่าวะ อันนี้มืดไปปะ ไม่ผีหลอกใช่ปะ เนี่ย อันนี้เราลอง bump แสงไปทางอื่นไม่รู้ว่า ไอ เอส โอ ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะ เฮ้ยอันนี้มันแรงไปเว้ยถ้าแบบถ้าเกิด bump ไปทางรู้สึกว่าหลาย อี พี มันอุปกรณ์ production เราจะไม่ค่อยเฟี้ยวละเรายอมไม่ได้ เรามีของเราต้องทำหน่อย เดี๋ยวลองเอาไฟนี้ไป fill ที่อื่นดูนะคือเปิดแสงข้างหลังไปมันก็แบบดูดิ คือหลังหลังหลังบ้านเรามัน เลอะเทอะอ่ะมันไม่ยูทูบเบอร์เลยอ่ะ มีถ้ามุมเนี้ยสวยมุมมันจะมีมุมต้นไม้อยู่มันสวยดีแต่ว่ายังไงเดียต้องเปลี่ยนทิศกล้องนะก็น่าสนใจนะ โอเคทุกคน เหนื่อยวะ นี่เปลี่ยนทิศใหม่ละไม่รู้ภาพในกล้องเป็นไงนะแต่มันยูทูบยูทูบเบอร์ยังวะข้างหลังมัน fill แสงแบบไอ้นี่ยังเท่ยังก็สองสามวันนี้ที่ผ่านมาก็คือมันเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ใช้อุปกรณ์ง่ายๆถ่ายก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวลองทำแบบอุปกรณ์แบบจริงจังดูก็ไม่รู้จะดีกว่าอุปกรณ์แบบง่ายๆหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะดีแหละก็ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันต่อๆไปมันก็คงดีเองแต่นี่คือปิดไฟห้องหมดเลยนะคือยูทูบเบอร์เวลาเขาถ่ายทำเขาคงถ่ายทำลำบากจริงๆแหละแต่ว่าถ้าเกิดวันธรรมดาก็คงแค่แบบเปิดไฟสองดวงข้างหลังก็คงไม่เซตอย่างเงี้ยเราเปลืองโอเค เท่านี้ก่อน เป็นไงทุกคน อันนี้เวอร์อีกเวอร์ชันหนึ่งเมื่อกี้ไม่ยอมไม่ยอม คือจะเสร็จแล้วแหละเมื่อกี้จะเลิกถ่ายแล้ว แต่ก็ ขออีกหน่อยนะ เท่ปะข้างหลังข้างหลังคือเท่ปะอยากให้เห็นยังไงอะ นี่คือโชว์สเก็ตบอร์ดสักหน่อยนึง แล้วก็น้องน้องจูเนี่ยอยู่ แล้วก็ ใช้เครื่องอีเครื่องพ่นควันเนี่ย fill fill ให้มันบรรยากาศแบบมีควันควันใช่ปะ เฮ้ยมีอันนี้ด้วยนี่หว่า เปิดแม่งให้หมดเลยดีกว่า ไฟแคมป์ไหนๆช่วงนี้ก็ไปแคมป์กันไม่ได้แล้ว เฮ้ยกองไฟปะ เฮ้ยกองไฟ นี่เอานี้ออกก่อน นี่ก็แถมมาไม่รู้จะทิ้งยังไงเอ้ยมันก็น่ารักดีอะเฮ้ยเดี๋ยวทำกิจกรรมเล่นเกมก่อน แจกของอะไรหนึ่งดีกว่า list ไว้ก่อนนะ list ไว้ก่อนนะ เดี๋ยววันอื่นทำแจกของที่เหลือในห้อง นี่เราจะมาอธิบายกันถ้าเอางี้คุยเรื่องไฟก่อน เรามีไฟสองตัวก็คือเอาโคมไฟธรรมดาเลย แต่ซื้อหลอดแพงๆมาแบบหลอดใหญ่ๆตามแบบโฮมโปรอะไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟสตูดิโอซื้อมา สามพัน กว่าบาท ของจีนอะยังนัวอะไรทุกอย่างอะแล้วก็ fill ไฟหลังด้วยไฟก้อนเล็ก แล้วก็หาแสงอะไรที่มันเป็นก้อนๆอะเออ เปิดเปิดอะเปิดเปิดไปเหอะ แล้วก็จัดจัดพ็อปจริงๆตอนนี้มันยังไม่มืดนะ คือปิดไฟทั้งห้องเลย แล้วยังไง ใครชอบก็ เอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คนละรายการเว้ย นี่มัน vlog เท่านี้แหละ บ๊ายบาย